สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสวัสดีครับทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรหวยเพื่อนบ้าน คลิปนี้แนวทางหวยลาวนะครับเป็นสูตรปักหลัก สิบมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด งวดที่ผ่านมานะครับสูตรที่เราให้ไว้ เข้ามาด้วยกันสามสูตรนะครับ ก็จะมีปักหลักสิบบนสามตัว ปักหลักสิบบนสี่ตัว แล้วก็ปักหลักหน่วยบนสี่ตัว ถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมสูตรตัวเลขสถิติของวันที่สิบมกราคมกันเลยครับ คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปันเป็นข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็น เพื่อใช้เป็นแนวทาง สำหรับใช้ในการเสี่ยงโชคเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีครับ ก่อนรับชมคลิปนะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับช่องของเราไว้ด้วยนะครับ ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านนะครับ ตัวนี้กลุ่มนะครับ เรามีแล้วนะครับแอดไลน์ไปสอบถามกันได้นะครับที่ แอท แซด ดี แปดแปด นะครับ ช่วงโค้งสุดท้ายนะครับจะเป็นการ ให้น้อยชุดนะครับสำหรับหวยลาวนะครับ ไปพูดคุยกันได้นะครับเข้าฟรีนะครับกลุ่มนี้ เริ่มที่หลักร้อยนะครับหลักร้อยจะเป็นสูตรใหม่ทั้งคู่ หลักร้อยสามตัวนะครับสูตรนี้เข้ามาแล้วห้างวด ปักหลักร้อยนะครับสามตัวเลขหนึ่งเลขสามเลขห้า หลักร้อยสี่ตัว สูตรใหม่เข้ามาแล้วเจ็ดงวดติด ปักหลักร้อยสี่ตัวนะครับเก้า หนึ่ง สาม สี่ สรุปหลักร้อยนะครับสามตัวได้หนึ่ง สาม ห้า สี่ตัวเก้า หนึ่ง สาม สี่ นำสองสูตรมาชนกันนะครับ ให้มันเหลือน้อยชุดลง มีเลขหนึ่งนะครับที่เหมือนกันทั้งสองสูตร กับเลขสาม สูตรไปสิบบน สามตัว เป็นสูตรใหม่ เข้ามาแล้วหกงวดนะครับ มาดูสถิตินะครับ หกงวดที่เข้ามา ปักหลักสิบบนสามตัวเก้า สอง สาม สิบบนสี่ตัวใช้สูตรเก่านะครับเข้ามาหนึ่งงวดที่ผ่านมา ก่อนหน้านี้หกงวดรวมแล้วก็เจ็ดงวดนะครับ งวดล่าสุดนะครับห้า หก เจ็ด สองนะครับ เข้าเลขเจ็ด ปักหลักสิบบน สี่ตัว หนึ่ง สอง สาม แปด สรุปนะครับสิบบนสามตัวเก้า สอง สาม สี่ตัวหนึ่ง สอง สาม แปด สามตัวเป็นสูตรใหม่นะครับสี่ตัวเป็นสูตรเก่าเข้ามาหนึ่งงวด มีเลขสองนะครับตัวแรกนะครับที่เหมือนกันนะครับ เลขสามมีหนึ่งตัว ปักหลักหน่วยบนสามตัวสูตรใหม่นะครับเข้ามาแล้วห้างวดติด ปักหลักหน่วยบนสามตัวศูนย์ สาม ห้า หน่วยบนสี่ตัวสูตรเก่าเข้ามาหนึ่งงวดนะครับที่ผ่านมา งวดล่าสุดนะครับที่เข้ามานะครับ เลขห้าคำนวณมาสาม สี่ ห้า เก้า ปักหลักหน่วยบนสี่ตัว เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า สรุปหน่วยบนนะครับสามตัวศูนย์ สาม ห้า สี่ตัวเก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า สามตัวเป็นสูตรใหม่นะครับสี่ตัวสูตรเก่าเข้ามาหนึ่งงวด มีเลขศูนย์นะครับตัวแรกที่เหมือนกันนะครับทั้งสองสูตร แล้วก็เลขห้าอีกหนึ่งตัวนะครับ สิบบนหน่วยบนนะครับจับคู่กันก็จะได้สองตัวบนนะครับตรงๆสี่ชุดด้วยกันนะครับ สอง ศูนย์ สอง ห้า สาม ศูนย์ สาม ห้า ใครชอบก็ตามกันได้นะครับ ต่อไปเป็นสิบล่างนะครับสามตัว เข้ามาหกงวดนะครับสูตรนี้ สิบล่างก็จะเป็นสูตรใหม่ทั้งคู่นะครับ สิบล่างสามตัวนะครับสอง สาม ห้า สิบล่างสี่ตัว สูตรใหม่นะครับเข้ามาแล้วหกงวดติด สิบล่างสี่ตัวนะครับหกแปดสองห้า สรุปสิบล่างนะครับ สามตัวสองสามห้า สี่ตัวหกแปดสองห้าสูตรใหม่ทั้งคู่นะครับ มีเลขสองนะครับตัวแรกที่เหมือนกันนะครับทั้งสองสูตร เลขห้าอีกหนึ่งตัวนะครับ สิบล่างก็ไปจับคู่กับหลักร้อย ได้สองตัวล่างนะครับตรงๆ สองหนึ่ง สองสาม ห้าหนึ่ง แล้วก็ห้าสาม ก็ฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับสูตรปักหลักนะครับหวยลาวพัฒนา ทุกสูตรนะครับเป็นสูตรที่ได้จากการคำนวณ มีถูกมีผิดมีเข้ามีหลุดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านของเราไปด้วยนะครับ จะมีแนวทางนะครับมาแบ่งปันกันนะครับทุกงวดฟรีๆเน้นไปที่หวยลาวกับหวยฮานอย หวยลาวเป็นหวยลาวพัฒนานะครับ ทุกวันจันทร์พุธศุกร์ ฮานอยมีทุกวันนะครับมีให้สองฮานอยนะครับพิเศษกับ ธรรมดานะครับหรือว่าปกติ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ